ครับเดี๋ยวจะพามาดูของเล่นของเล่นใหม่นะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้า ยี่ห้อ chai yo นะครับ ยี่ห้อ chai yo สองร้อยเจ็ดสิบ cc นะครับ ตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบ cc นะ ซื้อมาเท่าไหร่สามหมื่นสามหมื่นห้านะครับ ตอนนี้สามหมื่นห้าเรามาลองของเล่นใหม่กันนะครับ อ่า อันนี้อันนี้ก็เป็นมีเกียร์นะครับนี่ระบบเกียร์นะครับ เกียร์ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม เกียร์ N แล้วก็เกียร์ R นะครับ เกียร์ R คือเกียร์ถอยนั่นแหละครับท่านผู้ชม มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับ มีถังน้ำมันในนี้นะครับนี่นี่สตาร์ทมือตรงนี้ครับ นี่ นี่ off on นะครับนี่สวิตช์นะผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ลองดูนะครับ นะครับ อ่า ครับ ผมใส่เกียร์ อ่าโอ้โหแรงด้วยโอ้ย ตรงไหนนู้นไหม โอ้โห แรง เราใส่เกียร์ เกียร์หนึ่งพอ เกียร์หนึ่ง อ่าเกียร์หนึ่งพอครับ ครับเกียร์สองแรง อันนี้นะ นี่เกียร์สาม สาม เออโอ้แรงแรงครับคือถ้าใครอยากได้ก็ลองไปหาซื้อเอาใน Shopee มี เดี๋ยวให้ต่อพ่วงนั่งขับนะครับ แบบนั่งขับ เดี๋ยวต่อพ่วงเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกครั้งหนึ่ง